สนับสนุนโดย เอส เอ็ม อี Shipping บริการส่งสินค้าระหว่างประเทศ รับถึงที่ทั่วไทย ส่งไกลทั่วโลก โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด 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 เจ็ด
ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ รายการของเรานะครับก็เป็นช่วงที่หลายคนรอคอยนะครับบางคน
ใช่ค่ะ ตอบคำถาม
บางคนเอาปากการอเลยนะว่าแต่ละปัญหาแก้ไขยังไงในการทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ เพราะทำแล้วติดแล้วไปต่อไม่ได้ค่ะอาจารย์แต่วันนี้เรามีกูรู
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ครับ แน่นอนครับอาจารย์หลุยของเรานะครับยังอยู่กับเรานะครับครับ
อาจารย์หลุยนะคะยังอยู่กับเรานะคะ รอตอบคำถามจากผู้ชมทางบ้านค่ะแล้ววันนี้ก็หลากหลายคำถามเลยทีเดียว
ครับ ครับ
คำถามแรกเริ่มกันเลยนะคะอาจารย์
ครับ
คำถามนี้รู้สึกว่าจะจะเป็นคำถามที่เรากังวลใจก่อนที่ส่วนตัวนุ้ยเองก็ก่อนมาทำด้วยถามว่าภาษาอังกฤษไม่เก่งเลยรู้พื้นฐานนิดๆหน่อยๆ
ครับ อ๋อครับ ครับ
สามารถทำ eBay ได้ไหมคะอาจารย์
อ่าอาจารย์หลุยครับอ่าครับผม
เพราะ ลูกค้าเราทั้งหมดก็เป็น
ต่างชาติหมดเลย
ต่างชาติหมดเลย
เป็นชาติหมดเลย
ครับ
ครับ
ทำได้ไหมคะอาจารย์
ทำได้ครับครับ
ครับ
ทำได้นะคะ
เพราะ
ทำยังไงอาจารย์แล้วภาษาอังกฤษไม่เก่งอ่ะ
ปัจปัจจุบันเนี่ย อ่าปัจจุบันเรามีอ่าตัวช่วยครับ
ครับ ครับ
อย่าง Google เนี่ยมีตัวแปลภาษา
ครับ ครับ
นะครับสามารถแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษก็ได้
ครับ
นอกจากนี้ยังแปลเป็นภาษาอื่นได้อีก หกสิบห้า ภาษาทั่วโลกเลย
อ๋
อันนี้
อืม
อ
หมายความว่าถ้าลูกค้าเรามาจากประเทศไหนก็ตามนะเราสามารถจะสื่อสารกับเขาด้วยภาษาของเขาเอง
ครับ
อ๋อกรณีอยากจะ
ได้
อ๋อ
อ่า
ทำตลาดกับเยอรมัน
เออ
ครับ
หรือฝรั่งเศสอย่างนี้ก็สามารถใช้เครื่องมือ
แปลไทยเป็น
แปลได้เลย
นี้
เยอรมันแปลไทยเป็นฝรั่งเศส
อืม ครับ
อ๋อ
ก๊อปปี้ประโยค
ครับ
เหล่านั้นอีเมลกลับไปให้เขา เขาก็อ่านเข้าใจภาษาเขาได้
อ๋อ เรียกว่าสะดวกสบายกันเลยทีเดียว
ครับ แต่ต้องอันนี้ต้องติงไว้นิดหนึ่งว่าการใช้
ใช่
Google เนี่ยบางทีก็ออกแนวฮาเหมือนกันนะ
ออก ใช่
ยังไงคะอาจารย์
นะครับต้องมีการเกาๆนิดนึงนะครับเกาอย่างอาจารย์หลุยก่อนที่จะใช้
เออ
Google เลยนะ
ค่ะ
แกไปใช้นั่นนะไทยดิกชันนารี
ใช้ไทย Dictionary
ค่ะ
ตอนนั้นแบบรุ่นรุ่นที่แกยังวัยรุ่นตอนนั้นเลยนะ
ครับ
อ๋อ
ฮะนะ
อ่าก็
อ่านะครับตอนนั้นอาจารย์เจอตัวอย่างอะไรบ้างอาจารย์
ตัวอย่างก็นักเรียนลงไปว่าแสนสวย
สินค้าของ
แสน
อ่าแสนแสน
ฉันแสนสวย
สวย
สินค้าของฉันแสนสวย
ครับ
My item is one hundred thousand beautiful
เอา
สวยเป็น
โอ้โห
งั้นเลย
หมื่นสวยเป็นแสน
สวยเป็นแสน
แสนโอ้โหต่างชาติถึงต้องงง
ก็ ครับ
ถึงต้องงง
ก็ขายได้ครับ
แล้ว เฮ้ยขายได้
ขายได้
ขาย
ด้วย
ด้วยเอาแล้วปรบมือให้สินค้าชิ้นนี้กันหน่อยดีไหมโอ้โห
ได้ครับ โอ้โห
ขายนี่ขายได้แต่ตอนนี้ Google ดีขึ้น
ครับ Google ดีขึ้นครับ
แต่ยังไม่ถึงกับ perfect นะยังไม่ถึง
นะ
ค่ะ
สมบูรณ์นะก็ต้องค่อยๆเกานิดหนึ่ง
นอก คือแปลเสร็จเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจ
อืม
ครับ
อืม
ทางเราก็เลยมีทีมงานเป็น เจ้าของภาษาเลยนะครับจะได้มา
อ่า เรา
มีชาวต่างชาติ
ช่วยนักเรียนเราใช่ครับ
แน่นอนครับเรามีเทรนเนอร์ชาวอเมริกันด้วยครับ
ครับ
อยู่ที่ชมรม eBay เรา
ใช่แล้ว
อ่า
นี่เหรอคะอาจารย์
มาคอยดูการเขียนคำบรรยายของเราทุกคน
ครับปรึกษาได้ครับครับ
อ๋อ
ปรึกษาได้ทั้งในชมรมเราหรือว่าใช้ระบบอินเทอร์เน็ตที่เป็น TeamViewer
อีเมลได้
จาก
อ่าหรือ
ครับครับ
อีเมลจาก
ว่าอีเมลได้
ครับ
TeamViewer เห็นหน้าจอได้หมด
เห็นหน้าจอกันได้เลยหนูเขียนอย่างนี้
โอ้ยทำไม
work ไหมได้เลย
ถูกไหมอ่า
สะดวกสบายมากเลยนะคะการจะเริ่มต้นธุรกิจ
ใช่แล้ว
eBay ไม่จำเป็นเลยว่าคุณจะต้องเก่งภาษาอังกฤษมาจากไหน
ครับ
ครับ
เพราะว่าเรามีตัวช่วยให้เรียกว่าเคลียร์นะคะ
อ่า
ใช่ครับ
ทีนี้คำถามที่สองค่ะมา
ครับ
ครับ
ดูกันคำถามที่สอง เอ่อน่าจะเป็นคนที่เริ่มเริ่มทำ eBay แล้วนะ
ครับ
บอกถามว่าการส่งไปรษณีย์แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยดีเพียงพอหรือไม่คะอาจารย์ในในการทำ
ครับ
eBay ส่งของออกไปหรือจะต้องใช้บริการ ดี เอช แอล หรือ FedEx แบบอินเตอร์ไหมคะ
เออ แนวไหน work สุดครับอาจารย์ครับ
เออ
ครับปกติเนี่ยเราก็ใช้ไปรษณีย์ไทยนะครับ
ไปรษณีย์
ขาวแดงแถวบ้านแล้ว
เขา
ไทย
เนี่ยนะ
ใกล้บ้านเลยครับครับ
อย่างนั้นเลยนะ
อือฮะ
ไปรษณีย์ไทยก็จะคิดน้ำหนักเราเอ่อเรา
เออ
ตามอ่าน้ำหนักค่าขนส่ง
ครับ
นะตามตามน้ำหนักของสินค้า
มีสูตรยังไงแม่อาจารย์
อืมอืม
อ่า
แบบ
อย่าง
ใช้
ว่าเห็นปั๊บอ่าอ่า
อย่าง สินค้าชิ้นนี้หนึ่งหนึ่งร้อยกรัมควรจะคำนวณค่าขนส่งให้ลูกค้ายังไงคะ
หนึ่งร้อยกรัม จากประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยจ่ายมากี่บาท
ใช่ จากประสบการณ์ของผมก็คือหนึ่งกรัมหนึ่งบาท
ก็
หนึ่ง
นะครับ
เท่ากับว่า
กรัมหนึ่ง
หนึ่งกรัม
ชิ้น
บาท
หนึ่งบาท
นี้มีค่าขนส่งที่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งกิโลก็หนึ่งพันกรัมก็
อ่า อ่า
อ๋อ
หนึ่งพันบาทหรือประมาณสามสิบสามเหรียญ
ประมาณสามสิบสามเหรียญ
เราใช้ประเทศสหรัฐอเมริกาไกลสุดแล้วเป็นเป็นหลักเลย
อ๋อ
อย่างอย่างคนที่อยู่อ่าญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งอยู่อเมริกาอีกคนอยู่อังกฤษคิดไงครับ
เราเขา same cost for all buyer
อ๋อ
คิดทุกประเทศราคาเดียวกันหมดค่าขนส่ง
ราคาเดียวเลย
แต่แต่เวลาที่เราไปไปรษณีย์เราก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า
อ่า
อ่าเพราะยังไงครับคุณนุ้ยครับคุณนุ้ยใช้ความสวยช่วยหรือไงครับถึงได้ถูกกว่าครับ
ใช่ไหมคะ ก็
ไม่ใช่หมายความว่าเราเราคิดไปเนี่ยไกล
ไม่ใช่เลยครับ
เพราะว่า
ครับ
สุดแล้วถ้าเกิดคนซื้ออยู่ใกล้ๆเรา
คิดไกลสุด
ครับ
ที่เหลือคือส่วนต่างก็คือ
อ๋
อ๋อก็ได้
เป็นกำไร
อ
กำไรตรงนั้นไปเลย
ไปอีก
อ๋อแล้ว
ใช่
เรื่องค่า
มีวิธี
ไหมคะ
ขนส่ง
ยังไงที่แบบประหยัดกว่านั้นมีไหมจากหนึ่งกรัมหนึ่งบาทเนี่ยเออ
มีไหมอาจารย์ ยังมีประหยัดกว่านั้นอีกเหรอคะอาจารย์
ผมมีนักเรียนบางคนครับส่งเป็นกล่องครับแต่ตัดปีกออกหมดเลยครับไม่มีปีกอะครับเพราะว่า
จะมี เอาน้ำหนักออก
อุ๊ย
น้ำหนักจะได้เบาลงนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีแบบง่ายๆเลยนะครับลดน้ำหนักกล่องนะครับตัดปีกออกก่อนเลยนะฮะ
ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
แล้วมีถูกมีวิธีดีกว่านี้ไหมพี่
หนึ่งหนึ่งกรัมหนึ่งบาท
มีมีมีดีกว่านี้ไหม
มีแล้วเขาเขาเรียกว่าการส่งเนี่ยถ้าเราเอ่อส่งแบบประหยัดหน่อยแล้วก็ส่งแบบพัสดุย่อย
ครับ ส่งพัสดุย่อย
พัสดุย่อยก็ไปเครื่องบินลำเดียวกันเลย
ครับ เร็วเท่ากันเดะ
อืม
เร็วเท่ากันนะครับ
อ
อัพ
แต่ว่า
ืม
แล้วอย่างนี้จะต่างกันตรงไหนอาจารย์
ค่าค่าขนส่งถูกลงนะครับยกตัวอย่างนี่ถ้าไปอเมริกาเนี่ย
อ่า ครับ
ห้าร้อยกรัม
ครับ
จดหมายธรรมดาจะอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบบาท
ครับ
สี่ร้อยหกสิบ
ใช่ครับ
ครับประมาณนั้น
แล้วถ้าพัสดุย่อยล่ะคะ
แต่ถ้าพัสดุย่อยจะเหลือสามร้อยกับหกบาท
ไปเครื่องบินลำเดียวกันเลย
สามร้อยกับหกบาท
ใช่ครับครับแต่นะ
เออ เอาต่างยังไงอาจารย์
ส่งต่างกันก็คือเราแทนที่จะติดกาวติดเทปนะครับเราใช้
อ่า
แม็กเอา staple แม็ก
อย่างถ้าเป็นซองก็แม็กหัวเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นกล่องนะคะแม็กไม่ได้
เออเป็นกล่องทำไงอ่ะ
ก็ใช้ผูกเชือก
ผูกเชือก
ผูกเชือกห้ามติดสติ๊กเกอร์
อ๋อ
ห้ามติดเทปห้ามติด
อ๋อ
เป็นกฎระเบียบของ
เทป
เออ
การจะส่งแบบนี้
แล้วจันหลุยเคยเจอไหมส่งเป็นกล่องผูกเชือกปั๊บยังไม่ไปไม่ถึงไปรษณีย์เลย
หลุด
เลย
ฝาออกมาขนาดนี้เจอเจอไหมเคยเจอไหม
แบบ
เคยเหมือนกัน
เคยเหมือนกัน
ก็ก็คือต้องผูกผูกให้แน่นได้ครับ
คือต้องแบบว่าดันลงมาให้แน่นสุดๆแล้วก็
อ๋อ เออเออเออ
ผูกเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เรียก
อย่างนี้เนาะ
โอเค
ว่ามีเทคนิคเนาะในในการ
อ่านะครับ ครับผม
โอเคหมดละ
เอ่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรในการขนส่ง
ครับ ครับโอเคนะครับไม่ทราบว่า
ทีนี้เคลียร์เคลียร์
หมดเวลา
จะมีอีกสักคำถามทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ทันแล้วครับ
เดี๋ยว
ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทันไหมคะขอด่วนขอด่วนด่วนอีกหนึ่งคำถามเพราะว่าเห็นมัน
คนด่วนหนึ่งคำถามแบบช็อตๆเลย
สัมพันธ์กับเมื่อกี้เลยเหมือนกับว่าอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำแหล่งซื้อเอ่อวัสดุอุปกรณ์ที่มาใช้ในการแพ็คนะคะว่าอาจารย์ซื้อที่ไหน
ครับ ครับ ครับ
อ๋อซื้อที่ไปรษณีย์ไทยนะครับ
อ๋อก็ไปรษณีย์ไทย
แล้วก็
อ่
ใกล้บ้านเลย
หรือถ้าอยา
า
ใช่ไหมคะ
กถูกมากๆก็ไปซื้อที่สำเพ็งนะครับ
อ๋อสำเพ็งแหล่งค้า
อ่า
สำเพ็ง
ส่งของเรานี่เองค่ะ
อีกแล้วครับท่านนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อ
หรือถ้าคุณส่งเยอะๆเลยคุณก็พิมพ์เอาเองได้
หรือว่าถ้าส่งเยอะๆ มีอีกที่หนึ่งครับ ที่ส่งถูกกว่าไปรษณีย์ไทยอีก
อ๋อ
ชื่อ เอส เอ็ม อี Shipping
เอสเอ็ม อี Shipping ครับ
เอส เอ็ม อี Shipping
Shipping ของคุณวิทย์
ถ้าเกิดว่าอยากได้เบอร์นะครับ
นะคะ
ในช่วงพักของเรานะครับ
เออ
มีสปอนเซอร์เป็นเอส
มี ใช่ครับ
เอ็ม อี Shipping ด้วย
ครับ
ใช่
นะครับ
<laughs> ของคุณวิทย์
ค่ะ
ลายนี้ส่งวันนั้นอาจารย์หลุยเคยส่ง เอส เอ็ม อี Shipping ถูกกว่ายังไงอาจารย์
ถูกกว่าก็ถ้าปกติเนี่ยผมส่งหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยกรัมเนี่ยก็ประมาณพันแปดร้อยบาทแต่ส่ง
ครับ ครับผม
เอส เอ็ม อี Shipping เนี่ยคิดผมแค่พันหนึ่งร้อยบาท
อืม อ
ประหยัดืไป
ม
เจ็ดร้อยบาทเลยชิ้นเดียว
ใช่ครับใช่ครับ เร็วกว่าด้วยครับเจ็ด
เร็วกว่าด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
เร็วกว่าเจ็ดวันครับ
เราผมให้ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี Shipping กันหน่อยนะครับโอเคครับ
ความรู้เพียบเลยนะคะวันนี้แต่เวลาหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
แต่ไม่เป็นไรค่ะสัปดาห์หน้าเราทั้งสามคนนะคะยังจะมาพบท่านผู้ชมอีกเหมือนเดิมค่ะ
ครับ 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 หลายท่านบอกว่าจะฟังเต็มๆได้ยังไงนะครับก็สัมมนาของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
วันเสาร์หน้าเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบเช้าคือ เก้าโมงเช้านะครับ รอบบ่ายบ่ายสองนะครับ ที่ เจ เจ Outlet ชั้น สาม นะครับ ถ้ามารถเอ็ม
ค่ะ
อาร์ ที นะครับ ออกทางออกที่หนึ่งนะครับแค่ส่งชื่อนามสกุลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วงเล็บว่า eBay นะครับ มา เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสอง หนึ่งสามศูนย์เก้า
อืม
ร่วมฟังสัมมนาฟรี eBay รวยออนไลน์รายได้หลักล้าน ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ อาคาร เจ เจ Outlet ชั้น สาม ส่ง เอส เอ็ม เอส สำรองที่นั่งพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อและนามสกุล แล้วส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งสามศูนย์เก้า รับจำนวนจำกัด หนึ่งร้อย ที่นั่งเท่านั้น
นะครับ ก็สามารถเลยด่วนด้วยนะครับ
ด่วนเลยนะคะด่วนเลยบอกว่าโอกาสดีๆมาถึงทุกคนที่บ้านแล้วเพียงแต่จัดเวลาวันเสาร์มาร่วมสัมมนามาเอาข้อมูลเชิงลึกไปแล้วก็
ครับ ครับ ใช่แล้ว
คำถามที่ตกหล่นอย่างนี้สามารถมาถามได้เลยนะคะกับ
ถามกันตัวเป็นๆอ่าครับ
ตัวเป็นๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเศรษฐีมองเห็นโอกาสเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสพลาดไปหลุดมือไปนะคะสัปดาห์นี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ